นั้นเครื่องมือเนี่ยเจตนาแรกเลยมันถูกประดิษฐ์หรือมันถูกคิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอาไปใช้งานเพื่อไปสร้าง อุปกรณ์ของใช้ทั้งหลาย อันนี้แหล่งที่มันได้หรือวิธีที่มันคิดมาผมว่าก็คงไม่ไม่ได้หนีหรือแตกต่างกันก็คือมันอาจจะมาจากสภาพสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มันมีของที่มันเห็น หรือว่าอะไรที่มันจับฉวยได้ เครื่องมือเนี่ยมันถูกพัฒนา มาโดยสภาพแวดล้อมแล้วไปตอบโจทย์อันนี้ส่วนที่มัน ง่ายสุดก็คือของที่มี ว่ามันมีวัสดุอะไร อันที่สองก็คือมันเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับหรือในส่วนที่มันขาดแคลนมันไม่มีมันก็ไปหาของเข้ามาเข้ามาทดแทน ผมว่าเริ่มต้นเนี่ยมันเหมือนกันหมดทุกสังคมนะครับเพราะว่าสังคมที่ที่โตมาเนี่ยช่างที่ ในระดับชาวบ้านก็ทำงานโฟล์คราฟก็คืองานที่ใช้ในบ้านตัวเองงานที่ใช้ในหมู่บ้านซื้อขายก็คนธรรมดาก็ก็ใช้ไปก็ทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนี้ส่วนที่สองที่ที่เราเห็นงานละเอียดเนี่ยก็คือคนที่ ที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นชนชั้นบนของสังคมหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ ทำงานในศาสนาแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่อยู่ในชนชั้นบนของสังคมก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือมีอุปกรณ์ของใช้ที่มันมันมันละเอียดอ่อนแต่พอตอนช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ตอนตั้งแต่ปีสัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แถวเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันช่วยทำให้เกิดความหลากหลายมันเลยทำให้เช่นราคาลดลงการผลิตง่ายขึ้นมันก็ทำให้ของต่างๆเช่นเครื่องเงินแต่เดิมเนี่ยเป็นเครื่องเงินแท้ๆ แต่พอปฏิวัติอุตสาหกรรมได้มันเกิดกระบวนการก็คือเงินชุบคนที่อยู่ในฐานะปานกลางหรือ หรือคนที่มีพอมีสตังค์หน่อยก็ใช้แค่เงินชุบได้แล้วทำให้เงินชุบเนี่ยมันกระจายไปทั่วในยุโรป ผมว่าในกลุ่มเครื่องมืออื่นๆก็คล้ายกันนะครับก็อยู่ใน กระบวนการเดียวกัน